สนุกค่ะ แล้วก็ happy ที่ได้ทำงานกับฝั่งพี่แอนอรดีค่ะ ค่อนข้างพี่เขา professional มากแบบร้องเพลงแบบไม่ใส่ ear เลยอะไรเงี้ยคือเราอ่ะยังต้องใส่ ear เพราะบางทีแบบลูกทุ่งเงี้ยเราไม่ได้ถนัดขนาดนั้น ear ไม่ดัง
เออ
อ่าให้มันเกิดจากฉันนี่แหละ เราชอบอยู่แล้วหน้าฮ้าน แต่ว่าเนื้อมันอาจจะไม่ครบตัวหนูเองอ่ะหนูไม่ได้เป็นเจ้าภาพงานไม่ได้เป็นเจ้าของงาน ส่วนตัวก็แค่รู้สึกว่า มันเป็นการเหมือน meet and greet ด้วยค่ะ แล้วก็ทุกอย่างมันค่อนข้างแบบ เขาเรียกว่ามันมีหลายเหตุการณ์เนาะที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ย แล้วก็ตัวตัวโบเองอ่ะไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วว่าจะมีใครเยอะหรือน้อยอะไรเงี้ย แค่ทุกคนแบบว่า เวลาเราถามอะไรเวลาเขา react ตอบกลับมาเสียงดังอ่ะเราก็รู้สึกชื่นใจแล้วแหละเหมือนแบบว่าขอเสียงให้พี่แอนหน่อยค่ะอย่างเงี้ยเขาก็ช่วยกันพอเราบอกเบาไปเขาก็ดังอีกเขาก็ดังขึ้นได้อีกอะไรเงี้ย ไม่เลยค่ะพี่แอนพี่แอนแบบ happy มากๆที่ที่ทุกคนได้มาร่วมสนุกด้วยกันแหละหนูหรือว่า ตัวศิลปินเองอะไม่มีใครซีเรียสเลยว่าจะมาน้อยมามากแค่รู้สึกว่าแค่มาด้วยใจแล้วพร้อมจะมาสนุกด้วยกันจริงๆคือวันสุดท้ายอ่ะก็ตอนแรกทุกคนนั่งห่างใช่ไหมก็เลยบอกทุกคนแบบขยับเข้ามาใกล้ๆพอขยับเข้ามาใกล้ๆชอบมาก feel เหมือนอยู่หน้าฮ้านเลย
จอยเลย
จอยจอยมาก